สวัสดีครับทุกคนพบกับ mosjdmoo วันนี้มาเล่น เกมอะไรวะ เพชรซูมินาตือใช่เพชรซูมินาตืออันนี้ผมกำลังจะ ซึ่ง ผมเคยเล่นไปแล้วแล้วก็เคยเล่นหลังไมค์ จริงๆตอนแรกคิดว่าจะอัดแต่อัดไปแล้วมันไม่มีเสียง เลยต้อง อัดใหม่ ใช่ อัดใหม่ ตอนอัดใหม่ก็มาตรงนี้แหละเพราะตอนแรกขี้เกียจ ซึ่งใช่ผมกำลังพังแฮกเกอร์นั่นเอง ซึ่ง ก็ไม่ได้พังยากอะไรขนาดนั้น ก็แป๊บเดียว โอ้ไม่ถึงชั่วโมงเวลาพังก็ไม่ถึงชั่วโมง มา10-20 นาทีเนี่ยแหละน่าจะได้ แล้วไอ้ประตูเวนนะมันบอกให้ผม พัง10 กล่อง ซึ่งมันเยอะมากๆซึ่งนี่เพิ่งเป็นกล่อง ที่3ก็อย่าไป นั่นเองซึ่ง ท่านผู้ชมกลัวมันน่าเบื่อ เมื่อไรจะเสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยตัดออกแล้วกันโอเคไหมโอเค เมื่อไหร่จะเสร็จวัน นี่คือตัดแล้วนะนี่คือตัดแล้ว ยังไม่เสร็จอ่ะ นานโตเลยนี่ นานด้วยจี นานมาก วันนี้น่าจะได้รอไว้ตัดขึ้น ไอ้นั่นก็จะตามผมทันแล้วนะ คือมันตีกล่องไวมาก ประเด็นก็คือมันมีสัตว์เลี้ยงเทพๆด้วยแถมมันใส่ได้กี่ตัววะ1 2 3 4 5 6โอเคมันใส่ได้6ตัว ทำมันเริ่มแซงทั้งที่ผมตีกล่องก่อนมันนั่นเอง เดี๋ยวผมก็ตีกล่อง คอยดูนะมันจะเตะก่อนเลย มาดูกันว่าใครจะเตะกัน กล่องเคยไม่ โอเค เดี๋ยวกลัวไม่ได้ ไม่ได้เฉย โอเคเสร็จไปละกล่อง3มาดูกล่องคนนี้ดีกว่ามาเดี๋ยวช่วย พี่จ้ามาเดี๋ยวช่วย สรุปว่าผมชนะเย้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 ว้าวว้าวเย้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 ว้าวว้าวว้าวมี triple damage ด้วย มัดอูล่าบูต้า ง่ายมันเต้นไป ไม่เอาดีกว่าไม่ตีกล่อง เดี๋ยวคลิปนี้กลายเป็นคลิปทีมลายกล่อง เพราะนั้นค่อยทำลายกล่องแล้วกัน ไปดูดิเหลือกี่กล่องเหลือ6กล่องโอเค นั่น ต้องเดือดตีก่อนแล้วกัน เลือดไหนๆมันก็น้อยอยู่แล้ว เอาตีกล่องนี้ โอเคตีกล่องนี้ตีก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นกลายเป็นคลิปทำลายกล่อง นั่นเองงั้นไปสุ่ม ผลเอ้ยไม่ใช่ สุ่มสัตว์เลี้ยงเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วโอ้มุกกาก ช่วยหน่อยดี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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยดีช่วยหน่อยดีช่วยหน่อยดีช่วยดีช่วยหน่อยดีช่วยหน่อยดีช่วยหน่อยช่วยหน่อยดีช่วยหน่อยดีช่วยหน่อยดีช่วยหน่อย ช่วยด้วยหน่อยช่วยด้วยหน่อยช่วยด้วยหน่อยดี อีเดนเอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ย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  หรือมันก็ไม่น่าจะลกกันนะแค่พิมพ์อีเดนเอง ก็เคยเป็นอะ โอเคไปลุย ปามบดาม บดามบดามบดาปะปามบดาม เอิร์ด อะไรไม่ใช่ไม่ใช่อะไร
เอาไปกี่ข้อ
ไอ้แป๊บนึง โอเค โอเคท่านผู้ชมต่อกันเลย วันนี้ก็จะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกูเด้นกิโท โอ้ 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 เอ๊ ยา โอเค โอเค เกลือ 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 เกลือยับ ไม่รู้จะพูดยังไง เกลือยับเลย โอ้ ว้าว โอ้เชส ไม่มีทางเลือก ต้องซื้อ มา ใส่ แต่ลักกี้นะ ไม่จริง ปกติไม่เคยใช้ดวงมาก่อน รอบนี้ต้องใช้ดวงสินะ ย่าบูม ซุ่มนะครับรออะไร เย่โอ้โจ โอ้โอเคดวงเริ่มมา เปิดมาได้เลยโอเค let's go โอเคได้เลขแล้วโอเคเริ่มดีเริ่มดี โอเคเปิดมาได้อะไรมาดูกันวู้ว่าวู้ว่าโอซัสโอเคกลับมากากอีกแล้วนั่นเองนะ เย่เย่ดีใจยังโอ้ว้าวว้าวว้าวสัตว์กากาก สัตว์กากเต็มไปหมดเลย ของกากเกลือกของเกลือเกลือ ก้อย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 แกะเกลือ สงสัยคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปที่เกลือแล้วสินะ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม